สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำเหล็กซ่อมข้าวนะครับ หรือคราดซ่อมข้าวนะครับ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่เรียกยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่นะครับวิธีการทำนะครับ ก็ใช้เหล็กที่เศษวัสดุที่เหลือใช้ในบ้านนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็มีเหล็กเส้น 3 เส้นนะครับ ตัด 30 เซนนะครับ ก็นำมาเชื่อมกับเหล็กท่อแป๊บนะครับ ก็มาเชื่อมทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอดีนะครับ ต้องซ่อมข้าวก็เลยต้องทำเองนะครับ ไม่อยากซื้อนะครับ ไม่อยากซื้อเข้ามาก็ มันในเมื่อวัสดุของเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาทำนะครับ นี่แหละฮะทำเสร็จแล้วก็จะไปใส่ด้ามนะครับ ต้องหาด้ามมาใส่ ก็ใช้ด้ามไม้หรือว่าด้ามไม้ไผ่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกใช้ด้ามไม้ไผ่นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ไปเลยนี่นะครับ ผมรู้สึกว่าด้ามมันจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องตัดนะฮะ ตัดมาสักข้อหนึ่งนะครับ ไม่ปวดหลังครับ ไม่ปวดหลังใช้ดีนะครับ แค่ขุดขุดมาแล้วก็ยกมาใส่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ นี่นะฮะทำไปแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว ไม่ปวดหลัง ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ดูวิธีการทำนะครับ เพราะว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ผมว่าง่ายนะครับ ครับ แต่ก็ต้องอาศัยว่าเป็นช่างนิดนึงนะฮะต้องเชื่อมเป็นนะครับ แล้วก็ตัดเหล็กได้นะครับ หรือไม่ก็เอาไปให้ช่างในหมู่บ้านที่เขามีตู้เชื่อมนะครับ ก็ให้เขาลองทำให้นะครับ ให้เขาดูแล้วก็บอกวิธีการ เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นแล้วครับ นี่นะครับ ก็ขุดใส่ขุดใส่ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ผมแต่ก่อนเนาะต้องดำต้องโอ้ยก้มเงยเงยก้มก้มเงยเงยปวดหลัง ตอนนี้ไม่ปวดแล้วครับ นี่แหละ สุดยอดจริง ๆ เลยเพราะว่าสุดยอดมากๆเลยครับ พี่น้อง ลองทำกันดูนะครับ ลองทำกันดูนะครับ เพื่อใช้ในครัวเรือนบ้านเรานะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ให้กำลังใจวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ